สวัสดีครับพี่น้องครับผม พี่น้องเบิ่งลูกข่อยแบบรอ เป็นตาฮักเป็นตุปุอยู่
เป็นตุปุอะไรเอา
เออ
เป็นตุปุน้ำมาดิ
แมนเป็นตุปุ makeup โดยอั่งเปา costume โดยอั่งเปา
ขอบคุณพี่เปานะครับ
แมน
พี่เปาแต่งหน้าให้ ปั๊มแต่ปั๊มแต่งเองก็สิเป็นแบบ
นี่นี่หล่อเลยแบบนี้ได้เลย
ถ้าปั๊มแต่งเองก็คือแบบ
feel รับเชิญ
สิบอกจักหน่อย
feel นักร้องรับเชิญ
ขนม เด็กใต้เต็ม
ใช่
รอพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นรอ
makeup บ่ได้เด้อข่อยลูกข่อยสิว่าผู้ให้บ่ได้เด้ ไปเบิ่งอีกดหน้าทำมาสั่น
เออ
สังกัดอั่งเปานี่ห้ามผู้ให้
จำกระค่าเดี๋ยวพอเลิกไปเดี๋ยวมันก็หนีคือเก่ามันอีกกด
อะ
ก็สิยื้ออะไรล่ะคือกัน
เดี๋ยวมันสิไปเต้นมันก็เยอะแล้ว แต่มันมาแล้วมันมาแล้ว
เออ
พุ่น
พระอาทิตย์ตัวนั้น
บ่อีกดแหมพุ่นแบกสุดมันเหรอ
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
เบิ่งไงเปียงหันมาแล้ว
เดี๋ยว เอาให้เบื้องหน้ากัน
นั่น
เอาสองเดี๋ยวอัน
ปามานี่หน้าคือกัน
ปามมานี่ คอดถูอันนี้อยู่ใส่นี่ผู้ใดเป็นผู้แต่งหน้า
ฮะ อั่งเปา
นี่แต่งหน้า
เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆ
พี่อั่งเปาแต่งหน้าครับ
เดี๋ยวของไปวางก่อนครับหนัก
โอ้เบิ่งพุ่นน่ะ
เออ
หอบเกือบหอบยังไป
อุ้ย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 
นี่ยังล่ะ
ฝน
ลูกไฟน่ะ
ไม่เปลี่ยน
เอาออกแม่ เอาย่างไปกับบ่เอิญกูบัดนี้กูละถือกล้องถ่าอยู่มาศูนย์แถบัดนี้ลูกเต้านี่ ย่างไปกับบ่เอิญ แม่เนาะลูก
แม่มา
<laughs> แม่ก็เลยศูนย์ พี่มาพี่มาพี่
นี่เอาไปแต่งหน้า
ไปไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น แล้วอย่าเบิ่งอีลบเบิ่งอีลบเบิ่ง
อันนี้แม่เก็บให้หน่อย
ดูลบไทยดิ
เก็บไทย มันใช่แต่งยัง
ใส่เบิ่งเบิ่งมันผู้ใดแต่งหน้ามัน
อย่ามาเป็นเล็กเบิร์ด
ไหนใครแต่งให้
แต่งเอง
นี่
แต่งเองเนี่ย
นี่ดีนี่ดูสังกัดเขาแต่ง
เอา
อันนี้พี่เปาแต่งเนี่ย
ค่ะ นี่เห็นไหมล่ะ
ผมบอกเลยว่า
นี่
ให้เปาแต่งป้าคนดู145
นั่น
คน
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะบอกให้มาแต่งด้วยไม่มาเห็นไหม
แต่ง
หวานวสันจึง
เอา
เขาแต่งงานดี
เขาแต่งแบบอ่อนๆเนาะ
สิมาอ้อนเฮ็ดอย่างหนูขึ้นเวที
เนี่ย
เบิ่งอีกดดูอีกตายไฟค่ะหน้าโอกโลกอย่างเงี้ยไม่ผ่านเลย
แบบว่าพอกรีดตาก็คือ ใส่สูทลำเลย
สัก เสียชื่อ
เอา
เอา
อีหลีคือสิพูดแท้
เบิ่ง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 มันเผ็ดคืออย่างกูบอกมันปัดตามองนี่บัดนี้
<laughs>
มันกับปัดตามองนี่บัดนี้
ก็พี่เปาบอกว่าปัดตรงนี้
ปัดพวกนี้แก้มโหนกกับบ่เอาบอกตากับบ่เขียนจมูกไล่กับบ่ชัด ไม่ผ่านเลยค่ะให้คะแนนเต็ม10ให้3
เอา
เอาทายอหย่างนี่งั้นขึ้น
พ่อเข็มเจ้าเกือบทำลายโทรศัพท์ลูกแล้ว
แต่ก็ไม่โทรศัพท์ใส่อยู่แล้ว
เออ
แม่อะไรสด
กูคือห่อนแต่สูป้าจะพากูยางดูแลเถอะ ทั้งห่อนอยู่ ตรงนี้เราตรงนี้เราไฟ เอมี่ สุดอีอย่างนั้น ขาพี่แป๋ว เจ้าคือบ่โอนไฮโลด ได้ อยากได้อยู่ว่าแม่นเงินเจ้าของดอกก็ต้องโอนให้เขาคือเก่า อยู่สิเอาเงินมาให้พี่น้องแม่บ้านแป๋ว ว่าสิให้ติป
ก็คือป้าเต๋มันใส่
ป้าสวัสดีค่ะพี่บีสวัสดีค่ะหันไปบ่ได้ ไปได้ลูกข่อยรอบ่เบิ่ง ข่อยแต่งหน้าให้
ครับโอ้ยครับ
อีปาล์มอย่ามาอีกปาล์มมันแสงมันไม่ถูกเออไม่
ฟังนะลูกนะ
นี่เห็นไหมนะ
ไอ้ไส้บอเปลี่ยน
รอบ่
เออมันรอ
รอบ่
พอไม่หรอก
อ่า
ลูกข่อยรอเด้อ
พอไม่หรอก
แม่ค่ะแม่ค่ะ
แม่
แม่ไม่อยากเป็น
แม่หรือพอเป็น
แม่
พ่อค่ะเป็นแม่ค่ะเป็น
แม่หรืออยู่พ่อเป็นทั้งพ่อทั้งแม่เลย
เป็นพ่อทั้งแม่แม่นแม่นครับ
โอเคป่ะ
ครับ
ได้
เออ โอ้ใครตรงสิเฮ้ย
ปาล์มยับออกมาอีก เออมันจะเห็นเออนั่นแหละ
โอเคไหมลูก
โอเคไปเลย
โอเค
แต่งหน้าโดย
เอาเนรมิตโดยอั่งเปาค่ะตั้งหัวจรดเท้าค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยเธอต้องให้ได้หน่อยใส่แบบนี้
มันฮอน
เธอ เข้าใจ
มันก็บ่ฮ้อนไปเลยหรอก
ฮอน
แล้วเธออะไรบ่
บอภาษาอันนั้นเนี่ยพอถ่ายคลิป
เธอหลดอยู่แล้วเธอบ่ต้องห่วง
สะออนเวทีนะ พี่น้องสะออนเวทีน้องอยากให้พี่น้องเห็นให้อยากคันไปจะข้าวหนึ่งเด้เนาะ เนาะได้วันซองสิถือบอกประมาณ7 มื้อเด้พอยายโจกับธิดาพร้อม ถือสาบสนั่นหวั่นไหว
จ้ะ
พุ่นน่ะเบิ่งอีกโกดพุ่น หน้ารอว่าสันพุ่งว่าพุ่นน่ะ
เออ หน้าคล้ายๆกันสองคนกดรังสีมันก่อน
ร้านเดียวกันค่ะ
อ๋อเหรอ
ร้านเป่าค่ะ
ร้านเป่าเมคอัพแม่
เออเบาเลิศอยู่แล้ว
แต่งหน้า
เป่าเมคอัพ
เป็นได
น่ารัก
นั่น
เนาะ อีพีดูใส่อีพีถ้าเห็นเนี่ยอีพีโดดตอดตาก้บ่
เห็นแล ว
น่ารักเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปอยู่ เหนียว
เนี่ย
น่ารักดมไหมแม่ดมไหม
ฮะ
ดมไหมล่ะ
ก็ไม่ดมหรอก
โอ้ย บีได้ไหมนี่อย่างนี้ได้ไหมนี่บี บีได้ไหมนี่บี
ก็เจอกันแล้ว
ไม่ได้ไหมนี่แต่งหน้าอย่างนี้ได้ไหม เว้ย เบแปลกแค่
อันฉันสิว่าให้เธอฟัง
มา
วงสองนะ บักสกายอันบักซี่โตนั่นยืนอยู่หันเธอไปเปลี่ยนบุคลิกมันไงมันบ่โอเคแต่งแบบนั้น
บักกล้อง ไม่ใช่เขา พ้นความดูแลของฉันไปแล้วเขาไปอยู่วงสองแล้ว
มันก็บอกมันตัว
บอกแล้วแต่งหน้าให้หัดให้ทุกวัน บ่เด่นมันกลับไปแต่งให้ผู้อื่นแต่งให้
มันก็บอกออร่ามันบ่ออกเลยว่ะแทนที่มันสิออร่ามันออก
ไม่แต่งได้สัน มันคนละวงเนาะกับไปได้ไปดูแลได้เนาะก็แค่ได้แค่บอกบิ้วไฟพี่น้องไฟมาคักแก
โอ้
พี่น้องเบิ่งเงาคุณ
ไฟสวยจังเลยว่าขนลุกขนลุก
อ่อนแห้ง
โอ้โหแต่น่าบ่เคยปวดทุกเทื่อได้แต่
หันไปได้ค่ะแม่เอาพ่อ
หันไปเด้อ
หันไปมาถือกบอกค่ะถือกล้าถือกสาพร้อม
คุณหนักเด้อ
บอกเลยไม่ได้ซีเรียสเลยนะ เออ นั่นแหละมันเสียความรู้สึกตรงโดนสาบ โดนบล็อกนี่ไม่ซีเลย
โดนบล็อกนี้
ซีอย่างเดียวคือโดนด่า
ถึงดาว
ทั้งขึ้นทั้งล่องให้แล้วคอยอ่ะ
อ๋อ
โดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะ ห่อนแห้งปาล์มแบบเหงื่อออก
แต่มันเห็นแล้วมันอยาก
คือนักร้องมารับเชิญอะแต่ว่าเวทียังไม่เสร็จตอนนี้
ของใครเนี่ยเขาเชื่อมลงมาเนี่ยไหม้หมดแล้วนะเสื่อเนี่ย ของใคร ใหม่หมดแล้วมั้ง
เวทีเท่ากับปรับปรุงนะครับปรับปรุงแก้ไขนะฮะวันนี้ซ้อมใหญ่ อ๋อมันนี้มีค้านไฟพร้อมให้แต่หนาเขาสว่างเนาะ แม่มันต่อยังสี่ล่ะ เนี่ยรอชมจออยู่ด้วยเนี่ย นี่รอชมจออยู่นะ เป็นไงพี่ปาล์มเวที คิดว่าเขาสิเฮ็ดคักปานนี้บ่
เฮ็ดคักเนาะ
เนาะ
เฮ็ดคักอีหลีพี่น้อง
โอ้ยฮ้อน
เป็นแบบ
บอสโจอยู่ไหนครับอยู่หลังบ้านเหรอครับ
บอสไป
อัดเสียงเหรอ
เสียงไอ้
สปอร์ตอยู่ไหนครับ
อยู่ขอนแก่นบ้านคุณน้อย
อ๋อเหรอ
เห็นเขาบอกกัน
อืม
ที่กระบะใจอ่ะ
ร้อนมากเลยปาล์ม
ร้อนจริง มือไปเลย
บ่ทันหยือหนาเธอบ่หยือเด้แต่หนาพี่หยือ
เหงื่อออกไง
เออ ถ้าจะผิดตีบอกตามันกว้างๆเนาะมันสิตายตาดูตาโตตอนนี้ก็โอเคละ เดี๋ยวเราจะขยายตาให้อีกหน่อยนึง โอเคครับพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับอ้าวเจ๊สาย นี่ เจ๊สายไม่แต่งหน้าหรอคะ มาใส่บูแม่ข่อยผลยางเบิบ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 อยู่ผล <laughs> คือสาวซ้ำหน่อยเนาะ <laughs> สุสายหยือ เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ